ไรอัลรับน้อยใจครองแชมป์200 สมัยเจอด่ายังอยู่อีกเหรอหน้าด้าน ขวัญใจแม่ยกไรอัลไมค์หมดหนี้ยอมรับน้อยใจหลังครองแชมป์ยาวนาน200 สมัยเจอคนคอมเมนต์ด่ายังอยู่อีกเหรอหน้าด้านเป็นอีกหนึ่งขวัญใจแม่ยกสำหรับไรอัลไมค์หมดหนี้หรือไรอัลกาจบัณฑิตที่โด่งดังแจ้งเกิดจากรายการไมค์หมดหนี้ครองแชมป์รายการยาวนานถึง200 สมัยได้รับเงินรางวัลสะสมประมาณ5 ล้านบาทซึ่งเจ้าตัวก็มีการบริจาคให้กับผู้เข้าแข่งขันที่มาท้าฝันด้วยเช่นกันแต่งานนี้เจ้าตัวก็ยังเจอกระแสดราม่าจากชาวเน็ตเรื่องอยู่ยาวนานหลายเทปเพราะเรียกเรตติ้งหรือเปล่าและไม่ยอมสละสิทธิ์ให้คนมีหนี้มีฝันคนอื่นๆจนต่อมาไรอัลได้ขอสละสิทธิ์อย่างเป็นทางการกลางรายการล่าสุดไรอัลไมค์หมดหนี้ได้มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์โดยระบุว่าชีวิตก่อนเป็นไรอัลแชมป์200 สมัยกับหลังเป็นไรอัลชีวิตเปลี่ยนไปมากเลยตอนแรกเราก็เข้าประกวดร้องเพลงทั่วไปหาเงินมาจุนเจือครอบครัวมันเป็นช่วงโควิดการจัดงานประกวดไม่มีเลยที่บ้านก็เริ่มเป็นหนี้มากขึ้นก็เอาบ้านไปจำนองไว้ประมาณ 100,000 บาทก็หนักเราจะมีรถกระบะคันหนึ่งจำเป็นต้องขายไปเรารับรู้ตรงนี้เลยต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อครอบครัวเห็น Facebook ส่งคลิปออดิชั่นไปรายการร้องเพลงประมาณ2 สัปดาห์เขาก็ตอบกลับมาถ้าเขาไม่ติดต่อกลับมาเราจะไปสมัครงานแต่พอรายการติดต่อมาก็ดีใจซ้อมหนักเลยพอได้ไปอัดรายการบังเอิญได้แชมป์พอได้เป็นแชมป์ยาวเลยตอนนั้นที่ได้แชมป์ครั้งแรกดีใจมากเราคิดไว้ว่าเป็นหนี้ 100,000 บาทถ้าเป็นแชมป์10 สมัยได้แล้วเมื่อถูกถามว่าตอนถึง100 สมัยรู้สึกยังไงไรอัลก็ตอบว่าผมคิดว่าทำไม่ได้ตอนแรกประกวดมาเรื่อยๆพยายามซ้อมหนักมากเจ็บคอทุกอาทิตย์ตั้งใจทำมันตลอดเลยพยายามคิดมาตลอดเรื่องสละแชมป์ตั้งแต่100 สมัยคิดอยู่ตลอดเวลาพอมาถึง200 สมัยมันเป็นเวลาที่พอเหมาะพอดีพอเหมาะพอควรถึงเวลาที่ต้องสละแชมป์ส่วนเรื่องการประกวดด้วยว่าไม่สมศักดิ์ศรีแชมป์200 สมัยช่วงทราบเรื่องแรกๆค่อนข้างนอยมีหลายคอมเมนต์เราก็ซึมมีน้ำตาเลยพยายามไม่เข้าโซเชียลมีผลต่อความรู้สึกค่อนข้างมากเอาจริงๆเป็นคนโลกสวยไม่คิดว่าจะมีใครมาว่าเราพอเราได้มาเรียนรู้อะไรมากขึ้นได้โตได้เรียนรู้โลกมากขึ้นก็แข็งแกร่งขึ้นในเรื่องของจิตใจไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมายถ้าคิดว่าหนามมันเจ็บก็อย่าไปจับก็อยากให้กลุ่มคนเหล่านี้เปิดใจมองเราดีๆก่อนจะพูดหรือตัดสินแต่ก็คิดว่าเป็นเส้นทางชีวิตที่ต้องมีบาดแผลบ้างถือเป็นประสบการณ์เพื่อผลักดันให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นแต่คำที่แรงและเจ็บที่สุดคือมีคนบอกว่ายังอยู่อีกเหรอหน้าด้านแต่ก็ไม่ได้คิดจะฟ้อง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ